สวัสดีครับผมเปรมที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Toyota สาขาลาดพร้าวนะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำการปลดเกียร์ว่างแบบง่ายๆนะครับ ใน ระบบรถยนต์ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าจะมี CHR Altis หรือ Camry นะครับจะมีเบรกมือไฟฟ้าผมจะมาสอนวิธีง่ายๆ2วิธี วิธีแรกนะครับผมก็จะใช้กุญแจของรถยนต์รุ่นนั้นๆนะครับมาเปิดที่ตรงนี้นะครับใช้นิ้ว แล้วสามารถดึงออกมาได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปลดเกียร์ว่าง แบบแรกนะครับใช้ตัวนี้มาเสียบที่ช่องรูตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ดึงเกียร์มาที่เกียร์ N แบบง่ายๆนะครับอันนี้เป็นทริคแรกๆนะครับที่ลูกค้าใช้กันทั่วไปนะครับต่อไปผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีโดยไม่ต้องใช้ฝักกุญแจตัวนี้นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ ลูกค้าก็ อย่างเช่นลูกค้าจะไปธุระที่ไหนหรือจอดขวาง รถคนอื่นๆเขานะครับลูกค้าก็ที่จริงก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม อย่างเช่นลูกค้าไปวิ่งไปเกียร์ดีหรือถอยเข้าช่องจอดตามปกติแล้วนะครับลูกค้าจอดขวางคนอื่นนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับลูกค้าดูตามขั้นตอนนี้เลยนะครับลูกค้าก็กดตรงนี้นะครับสามารถกดตรงนี้ ผลักไปที่เกียร์ P ก่อนที่จะจอดอย่าเพิ่งปล่อยนะครับตัวนี้ห้ามให้ลูกค้าปล่อยนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับผมตัวเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มันจะล็อกอัตโนมัติเราสามารถกดแช่ให้ ตัวสีแดงหายเสียก่อนนะครับเราค่อยปล่อยนะครับแล้วมืออีกข้างหนึ่งของข้างขวาไปกดปุ่มดับเครื่องนะครับ กดปุ่มดับเครื่องยนต์ นะครับแล้วดึงที่ฐานเกียร์มาที่เกียร์ N ได้เลย แบบนี้ก็เป็นอันว่าปลดเกียร์ว่างให้ลูกค้าท่านอื่นๆได้เข็นรถเราได้แล้วนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่มีประโยชน์ คลิปที่มีสาระนะครับ ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอคนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปผมจะหาสาระดีๆมาแจ้งมาบอกมาฝากกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ